เวลา 10:21 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสฤณีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทิพงกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ไปยังพระบรมมหาราชวัง ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2565 ในการนี้เสด็จขึ้นหอพระสุรลัยพิมาน ทรงพระสุรายทรงพระพุทธรูปสำคัญต่างๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียน เครื่องนมัสการ ทรงกราบ และทรงสรงพระบรมสารีริกธาตุ จากนั้นเสด็จออกจากหอพระสุรลัยพิมานไปยังพระที่นั่งไพศาลทักษิณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระสยามเทวาธิราช แล้วทรงพระดำเนินไปยังหอพระธาตุมณเฑียร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะ ทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิ และทรงสรงน้ำพระบรมอัฐิและพระอัฐิทั่วทุกพระโกศ ต่อจากนั้นเสด็จไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยทางพระทวารเทวราชมเหตุ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้น บูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 9 ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา เจ้าหน้าที่กรมการศาสนาอาราธนาศีล พระสงฆ์ถวายศีลและถวายพระพรจบ ทรงจุดธูปเทียนที่พนมข้าวบินหน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา และทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหารแด่ประธานสงฆ์สำหรับภัตตาหารนอกนั้น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์ องคมนตรี และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทรงประเคนและประเคนพระสงฆ์รูปต่อไปตามลำดับ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิ และทรงทอดผ้าคู่ถวายพระสงฆ์18 รูปพระสงฆ์สดับปกรณ์และทรงทอดผ้าคู่ถวายพระสงฆ์สดับปกรณ์อีก3เที่ยวเที่ยวละ18 รูปทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระราชพิธีสงกรานต์คือพิธีที่พระมหากษัตริย์ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันเถลิงศกขึ้นปีใหม่ทางจันทรคติตามประเพณีนิยมของไทยแต่โบราณโดยจะกระทำในช่วงกลางเดือนเมษายนและมีพิธีรวม3 วัน ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้รวมพระราชพิธีซึ่งจัดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกันไว้ในคราวเดียว ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงฟื้นฟูพระราชพิธีสงกรานต์ขึ้นเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 16 เมษายนซึ่งจะมีการบำเพ็ญพระราชกุศลและการพระราชพิธีต่างๆตามราชประเพณีเดิมพร้อมจัดให้มีเครื่องราชสักการะพระราชทานแก่กระทรวงมหาดไทยเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาตามปูชนียสถานสำคัญต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการบำเพ็ญพระราชกุศลในวันที่ 15 เมษายนเพียงวันเดียว เวลา 16:56 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสฤณีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทิปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช 2565 โอกาสนี้เสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีกราบทูลรายงานเครื่องราชสักการะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศพระราชทานให้กระทรวงมหาดไทยเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาปูชนียสถานสำคัญต่างๆแล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงพระสุรายสมพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทิพมงคลรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลย์ราชกุมารทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถไปทรงพระสุหร่ายสงฆ์ปูชนียวัตถุตามเจดีย์สถานในพระอาราม ได้แก่พระพุทธรูปณหอพระคันธารราช พระพุทธรูปปางประจำรัชกาลพระมหากษัตริย์กรุงสุโขทัย1องค์ กรุงศรีอยุธยา 33 องค์ และกรุงธนบุรี1องค์ ณหอพระราชกรมานุสรณ์พระพุทธรูปปางประจำรัชกาลพระมหากษัตริย์ กรุงรัตนโกสินทร์8องค์ ณหอพระราชพงศานุสรณ์ แล้วเสด็จไปยังพระศรีรัตนเจดีย์ทรงพระสุรายสงฆ์องค์พระพุทธเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและเสด็จขึ้นพระมณฑปทรงพระสุรายสงฆ์พระไตรปิฎก จากนั้นเสด็จไปยังจระนำปราสาทพระเทพบิดรทรงพระสุรายสงฆ์พระพุทธรูปเทพบิดรและพระพุทธรูปบริวารทรงพระสุรายสงฆ์ต้นนิโคธและทรงพระสุรายสงฆ์พระพุทธรูปที่พระวิหารยอดทรงพระสุรายสงฆ์พระพุทธรูปปางห้ามสมุทรมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบและพระพุทธบาทจำลองณหอพระมณเฑียรธรรมแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง ต่อจากนั้นเสด็จไปยังหอพระนาคทรงพระสุรายสงฆ์พระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงทอดผ้าคู่พระสงฆ์5รูปสดับปกรณ์พระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระอัฐิพระบวรราชเจ้า4พระองค์และทรงพระกรุณาโปรดให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงทอดผ้าคู่สำหรับพระอัฐิพระราชวงศ์40คู่พระสงฆ์สดับปกรณ์จนครบ40รูปทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก